ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Luxury Car ช่องที่รีวิวยานยนต์ระดับ High-End เครื่องจักรทันสมัยและยานพาหนะสมรรถนะสูงด้วยสไตล์และความลึก วันนี้เราจะพาไปชมสุดยอดแห่งรถบรรทุกเหมืองแร่รุ่นยักษ์ 2026 Caterpillar 797F รถบรรทุกที่ไร้ขีดจำกัดทั้งด้านขนาด พลังและความสามารถรถรุ่นนี้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการขนส่งนอกถนนหลวง และในปี 2026 มันยังคงครองตำแหน่งผู้นำในอุตสาหกรรมด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและสมรรถนะอันมหาศาล 2026 Caterpillar 797F ยังคงมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ C175 20 ที่ได้รับการอัปเกรดซึ่งให้กำลังสูงสุดถึง 4,000 แรงม้าพลังนี้จำเป็นอย่างยิ่งในการขนส่งน้ำหนักบรรทุกที่หนักมาก ซึ่งสามารถรองรับได้สูงสุดถึง 400 ตันสั้นหรือประมาณ 363 เมตริกตันรถรุ่นนี้ยังคงแสดงสมรรถนะที่เหนือชั้นในสภาพภูมิประเทศที่โหดร้ายแม้ในสภาพอากาศสุดขั้ว ด้วยเทคโนโลยีระบบขับเคลื่อนที่พัฒนาขึ้น และระบบระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นและบำรุงรักษาได้ง่ายขึ้น หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของรุ่นปี 2026 คือประสิทธิภาพในการประหยัดเชื้อเพลิง Caterpillar ได้ปรับปรุงระบบการเผาไหม้และเพิ่มระบบอัจฉริยะในการควบคุมการใช้เชื้อเพลิง ช่วยลดการบริโภคโดยไม่ลดแรงบิดหรือความสามารถในการบรรทุก ส่งผลให้ต้นทุนในการดำเนินงานลดลง และส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยลง ซึ่งถือเป็นปัจจัยสำคัญในอุตสาหกรรมเหมืองแร่ปัจจุบัน ในด้านโครงสร้าง 797F ยังคงใช้โครงเหล็กที่แข็งแกร่งแต่ได้รับการปรับปรุงให้ทนทานยิ่งขึ้น พร้อมการกระจายน้ำหนักที่เหมาะสม สิ่งนี้ช่วยเพิ่มเสถียรภาพเมื่อบรรทุกหนัก และยืดอายุการใช้งานของรถแม้ในสภาพงานที่โหด ระบบกันสะเทือนก็ได้รับการปรับแต่งใหม่โดยใช้ชิ้นส่วนที่เติมไฮดรอลิกและไนโตรเจน ทำให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นแม้ในเส้นทางที่ขรุขระ เมื่อเข้าไปภายในห้องโดยสารรุ่นปี 2026 ของ 797F ไม่ได้มีแค่ความสะดวกในการควบคุม แต่ยังเพิ่มความสบายอย่างมีนัยสำคัญ มีการติดตั้งหน้าจอดิจิทัลความละเอียดสูง แผงควบคุมแบบสัมผัสเบาะนั่งที่ควบคุมอุณหภูมิและวัสดุดูดซับเสียงภายในห้องโดยสาร ทุกองค์ประกอบออกแบบมาเพื่อลดความเหนื่อยล้าของผู้ปฏิบัติงานระหว่างการทำงานเป็นเวลานาน และเพิ่มความปลอดภัยด้วยทัศนวิสัยที่ดีและระบบตรวจสอบแบบเรียลไทม์ ความก้าวหน้าอีกประการหนึ่งในรุ่นปี 2026 คือการผสานเทคโนโลยีอัตโนมัติแม้จะยังสามารถขับขี่ด้วยมือได้เต็มรูปแบบ แต่รถรุ่นนี้สามารถทำงานในโหมดกึ่งอัตโนมัติหรืออัตโนมัติเต็มรูปแบบตามการตั้งค่าของไซต์เหมือง ด้วยการใช้เซ็นเซอร์ LiDAR ระบบนำทาง GPS และการวางแผนเส้นทางด้วย AI ทำให้รถขนาดยักษ์นี้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพโดยแทบไม่ต้องใช้แรงงานคน ช่วยให้การผลิตมีความสม่ำเสมอและเพิ่มมาตรฐานความปลอดภัยในสถานที่ทำงาน การบำรุงรักษาก็ง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยระบบอัจฉริยะที่แจ้งเตือนการบำรุงรักษาล่วงหน้า การวิเคราะห์ปัญหาระยะไกลและรายงานอัตโนมัติทำให้สามารถตรวจสอบสภาพเครื่องจักรได้ตลอดเวลา ช่วยลดเวลาที่เครื่องจอดเสียโดยไม่คาดคิด และช่วยให้บริษัทจัดการฝูงรถได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น 797F ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถบรรทุกเหมืองที่มีขนาดใหญ่ แต่รุ่นปี 2026 นี้พิสูจน์ให้เห็นว่าแม้แต่เครื่องจักรขนาดมหึมาก็สามารถพัฒนาให้ฉลาดและแม่นยำได้ มันผสมผสานระหว่างพลังอันดิบกับการออกแบบที่ชาญฉลาด และนวัตกรรมวิศวกรรมที่ทำให้มันกลายเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งสำหรับงานเหมืองขนาดใหญ่ทั่วโลก ชื่อเสียงด้านความน่าเชื่อถือของ Caterpillar และการลงทุนด้านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ 797F ยังคงนำหน้าคู่แข่งทั้งด้านสมรรถนะและความคุ้มค่า ในยุคที่อุตสาหกรรมก้าวไปสู่ระบบอัตโนมัติ ความยั่งยืนและการตัดสินใจด้วยข้อมูล 2020